เดี๋ยววันนี้นะครับพี่หมอดีมเนี่ยจะพาไปดูงานแก้กันบ้างนะครับเพราะว่าหลายเคสก็มีแต่เสริมใหม่เนาะแล้วก็บางคนก็บอกว่าคุณหมอคะเอางานแก้มาให้ชมบ้างนะครับอย่างเช่นเคสนี้นะครับก็เป็นเคสพี่ออยนะครับเคสนี้เนี่ยพี่หมอก็ขออนุญาตพี่ออยในการสัมภาษณ์ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีนะครับเราไปชมกันนะครับกับเคสนี้ครับ นี่ครับวันนี้เราจะพาไปชมเคส พี่ออยกันนะครับพี่ออยเป็นไงบ้างครับสบายดีเนาะ <laughs> เจ็บมากไหมครับ วันนี้เป็นงานแก้ใช่ไหมครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าแก้เพราะอะไรบ้างนี่ครับอันนี้คือภาพก่อนผ่าตัดนะฮะสำหรับเคสพี่ออยนะครับพี่ออยพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าครั้งแรกที่เสริมมาตอนนั้นเนี่ย บอกคุณหมอว่าอยากได้ทรงอะไรฮะตอนเมื่อประมาณกี่ปีที่แล้วนะฮะ
6 ปี
6 ปีก่อนใช่ไหมฮะตอนนั้นบอกคุณหมอว่าอยากได้ทรงอะไรไหมหรือว่าตามใจคุณหมอ
ก็ตามใจก็แค่ขอให้โด่ง
ขอให้โด่งเนาะคือต้องบอกว่าอันดับแรกเลยนะครับส่วนใหญ่นะไม่รู้ทายใจถูกหรือเปล่าคนที่ไม่เคยเสริมจมูกเลยอ่ะอันดับแรกคือกลัวเจ็บถูกต้องไหมครับดังนั้นพี่ออยก็จะต้องเลือกใช้ที่ไหนก็ได้ที่ดมยาสลบได้ถูกต้องไหมฮะดังนั้นนะครับที่แรกเนี่ยพี่ออยก็คือกังวลนะครับก็เลยขอสถานที่พยาบาลที่สามารถดมยาสลบได้แต่ไม่ได้เช็คทรงเนาะถูกต้องไหมครับนะฮะก็เลยมีปัญหาอะไรครับปัญหาก็คือว่ายังไม่ได้ทรงที่เราต้องการนะครับแล้วก็แกนจมูกก็จะเอียงไปทางซ้ายเล็กน้อยนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมด้านข้างนะครับซ้ายขวาแล้วก็หน้าตรงนะครับวันนี้นะครับเราจะพาไปดูด้านข้างก่อนนะครับว่าพี่หมอดีมเนี่ยแก้ไขอะไรบ้างนะครับกับพี่ออยนะครับตอนนี้นะครับสิ่งที่พี่ออยบอกพี่หมอเลยก็คือว่าอยากจะแก้ปัญหาตรงปลายจมูกเนาะพี่ออยเนาะที่มีลักษณะที่ดูนะครับใหญ่อยู่นะครับมีขนาดที่ใหญ่นะครับดังนั้นพี่หมอดีมเนี่ยก็แนะนำพี่ออยนะครับว่านะฮะให้ตกแต่งปลายจมูกนะครับให้มันมีความละมุนมากขึ้นให้มันมี projection ที่ดีขึ้นนะครับพี่หมอดีมทำอะไรบ้างครับวันนี้พี่หมอดีมทำการตกแต่งปลายจมูกครับนะฮะหลังจากนั้นครับตรงปลายจมูกของพี่ออยเนี่ยนะครับพี่หมอดีมก็จะทำการรองปลายจมูกนะครับด้วยกระดูกสังเคราะห์นะครับดังนั้นเนี่ยจะสังเกตเห็นว่า projection เนี่ยนะครับดูดีขึ้นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง volume เนี่ยนะครับที่ได้ทั้งบริเวณหยดน้ำและก็บริเวณตรงทิปหรือเขาเรียกว่าปลายจมูกนั่นเองนะครับทำให้บริเวณตรงปลายจมูกเนี่ยนะครับมีลักษณะที่มีความพุ่งเชิดแล้วก็มีความมนนะครับแต่ไม่ได้แหงนเป็นเห็นเป็นรูจมูกแบบเหมือนเป็นจมูกหมูอย่างนั้นไม่ใช่นะฮะโอเคเดี๋ยวขอดูหน้าตรงนิดนึงครับน้องกัญญาครับนะฮะนี่ครับอันนี้คือหน้าตรงแบบเดิมๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าแกนจมูกเนี่ยที่เกิดจากซิลิโคนที่วางนะครับซิลิโคนจะวางไปทางเฉียงเห็นไหมฮะเห็นไหมครับเฉียงไปทางตาซ้ายนะครับดังนั้นการแก้ไขไม่ยากครับอันดับแรกทำอะไรฮะ ก็ต้องเอาซิลิโคนออกก่อนถูกต้องไหมครับแล้วเราก็จะปรับฐานนะฮะปรับโพรงใหม่นะครับให้มันมีความ balance กันมากขึ้นทั้งสองข้างหลังจากนั้นนะครับเราก็จะวางซิลิโคนที่เราเหลามาเป็นอย่างดีนะครับให้รับกับใบหน้าของคุณออยเนี่ยนะครับวางให้มันอยู่ตำแหน่งแนว midline หรือกึ่งกลางนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้นะครับแกนจมูกก็จะดูตรงขึ้นนะครับฐานจมูกก็จะดูสมมาตรมากขึ้นแล้วก็รูจมูกเนี่ยก็จะดูเห็นชัดน้อยลงด้วยปีกจมูกก็ดูสวยขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับนี่ before นะฮะนี่ครับอันนี้ after นะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับแกนจมูกเนี่ยอยู่ตรงกึ่งกลางแล้วนะ เห็นไหมครับ เวลาแสงไฟตกกระทบเนี่ยเห็นไหมฮะ จะมีเส้นสีขาวเส้นหนึ่งครับที่ไล่ตั้งแต่บริเวณหว่างคิ้วนะฮะลงมาจนถึงตรงจุดปลายนะครับ และปลายจมูกของเขาเห็นไหมฮะมีขนาดที่ดูเล็กลงนะครับ มีหยดน้ำที่สวยขึ้น รูจมูกก็ไม่เห็นชัดนะครับ ทั้งๆที่มีอาการบวมอยู่ครับน้องกัญญา Amazing มากนะครับ นี่คือก่อนผ่าตัดนะครับ อะไรเนี่ยทำเองก็ชมเองนะฮะมาดูมิติกันครับ พอดูหน้าตรงเห็นไหมครับ จะสังเกตเห็นว่าใบหน้าของเขาเนี่ยนะครับพอปรับเปลี่ยนองศานิดหน่อยนะครับ จมูกของเขาก็ดูยาวขึ้นนะครับ ใบหน้าก็ดูเปล่งประกายมากขึ้นนะฮะ ออร่าสวยมากนะครับ ออร่าเข้าเลยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูฝั่งซ้ายกันนิดนึงครับ น้องกัญญา อันนี้คือก่อนที่ทำการแก้ไขจมูกนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ครับเห็นไหมฮะ นี่ครับ มีความเป็น slope นะครับ เล่นระดับเนาะ ไล่ระดับมาตั้งแต่หน้าผากนะฮะ มาจนถึงบริเวณตรงสันตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงโคนนะ ดังนั้นก็ได้เป็นทรง slope SL ซึ่งรับกับใบหน้าของคุณออยมากๆเลยนะครับทำให้ใบหน้าคุณออยเนี่ยนะครับ จากเดิมเนี่ยที่ดูแข็งนี่ไปนิดนึงนะครับ ก็ดูหวานนะฮะ รับกับไลฟ์สไตล์เขานั่นเองนะครับเนาะฮะ โอเคนะฮะ พาไปดูใกล้ๆครับ นี่ครับ จะไม่ทิ้งเป็นขอบนะฮะ เพราะว่าเราวางซิลิโคนเนี่ยนะครับ ให้อยู่ใต้เยื่อหุ้มกระดูกนั่นเองนะครับ ดังนั้นก็จะไม่มีการเคลื่อนนะครับ แล้วก็ไม่เห็นเป็นขอบไม่เป็นแท่งอย่างแน่นอนนะครับเนาะ โอเค อีกอย่างหนึ่งครับที่เราก่อนจะจบนะฮะเราก็ต้องให้เช็คตรงปลายจมูกก่อนนะครับ ว่าปลายจมูกเนี่ยมีความตึงมากน้อยขนาดไหนนะครับ คือต้องบอกว่าการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนนะฮะถ้าเราดีไซน์ดีๆนะครับ มันก็จะทำให้ปลอดภัยแล้วก็อยู่ได้ตลอดชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ อย่างเช่นเคสคุณออยเนี่ยนะครับจับตรงปลาย คุณออยลองจับตรงปลายครับ นิ่มไหม นิ่มไหมครับอ่ะถ้านิ่มอย่างนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วครับว่าจะทะลุหรือเปล่าเนาะโอเคนะครับอ่ะเป็นไงครับ อยากแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังไหมครับว่าครั้งแรกเนาะเคยมีประสบการณ์เคยผ่าจมูกผ่าตัดเสริมจมูกมาครั้งหนึ่งแต่เป็นการดมยาสลบ แต่ครั้งเนี้ยเป็นการฉีดยาชา มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับทั้งสองอย่าง
ก็แตกต่างที่รอบที่สองนี่คือก็รู้ทุกอย่างแล้วก็ ที่ว่าได้
คือรู้ตัวทุกอย่างใช่ไหมฮะ
เช็คตรงหลังทำเสร็จแล้วด้วย
แต่ครั้งแรกตอนนั้นเราอาจจะกลัวๆกล้าๆเนาะขอแบบสลบไปเลยใช่ไหมฮะแต่ก็ไม่ได้เช็คทรงถูกต้องไหมครับนะฮะติดตามมานานไหมครับคุณออยครับ
ก็ไม่นานเท่าไหร่
ไม่นานเนาะนะครับนะฮะโอเค สุดท้ายแล้วครับ มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆไหมฮะที่รู้สึกว่าอยากเสริมจมูกแต่ยังกล้าๆกลัวๆอยู่
ก็ทำไม่เจ็บเลยค่ะแล้วก็ทรงสวยมาก
คือจริงๆแล้วนางแบบสวยอยู่แล้วด้วยนะครับหมอทำนิดเดียวเองนะครับผมโอเค วันนี้นะครับพี่หมอดีมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เป็นเกียรติพี่หมอเนี่ยนะครับได้สัมภาษณ์ผ่านทางไลฟ์วิดีโอนี้นะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวขอเจอกันไลฟ์หน้านะครับเพราะว่าเคสต่อไปมาแล้วนะครับหนีคนไข้มาไลฟ์ก่อนนะครับแล้วเราเจอกันนะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ติดตามพี่หมอติดตามชมไลฟ์มาตลอดนะครับขอบคุณทุกคนอย่างใจจากใจจริงนะครับแล้วเราเจอกันไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบายครับ